สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ผมเอสนะครับ เล่นด่านซอมบี้หรือ ด่านฆ่าคนนะครับ ผมจะเล่นด่านฆ่าคน นี่นะครับ ผมโกงนะครับท่านผู้ชม รอก่อนนะครับ
แล็กเจ้าแล็กอยู่บ่ ยังเอคือแหลกวะนะ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม กดตรงนี้ ผมเป็น จะกลายเป็นร่างครับ ว้าว ซุปเปอร์ไซ
แปลกนะ ตั้งสกิป ถ้ามีเสียงก็
ผมจะให้ใช้ท่าขั้นสุดยอดของผม เดี๋ยวไปหาคนก่อนนะครับ ในการสู้นะครับท่านผู้ชม ชก
เจ้าตีตาย
สาม ปูปืมยาปืม
ใช้ไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาเงิน นี่ครับ นี่ ก็นะครับ ก็ยิงมาแบบนี้ นะครับ ก็เลย น่าผ่านแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวผม ขออภัย มันเป็นอะไร นะครับท่านผู้ชม ผมขอจบคลิปแค่นี้แล้วครับ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมเจอกันในคลิปหน้านะครับ ผมขอจบคลิปเจอกันในคลิปหน้าเลยนะครับท่านผู้ชม